สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอกล้วยเชื่อมราดกะทิ ทำกล้วยเชื่อมสีแดงๆแบบนี้ ทำง่ายอร่อยมาก มีแค่กล้วยกะทิ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยค่ะเพื่อนๆ กล้วยบ้านเราเยอะแยะเลยนะคะ ทำง่ายน่าทานอร่อยด้วยค่ะ มีประโยชน์ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ เจ๊ปานจะเลือกกล้วยน้ำว้าที่กำลังจะสุก แต่ยังไม่งอมนะคะ แล้วก็ไม่ห่ามจนเกินไป กำลังทานพอดีพอดีแบบนี้นะคะ เตรียมน้ำเปล่าหนึ่งกะละมังนะคะ เพื่อที่จะแช่กล้วย เจ๊ปานจะใส่น้ำปูนใสนะคะ เราจะให้กล้วยเนี่ยเวลาเชื่อมเนี่ยไม่เละ ใส่ใส่น้ำปูนใสในการแช่ตอนแรกก่อนนะคะ จะเป็นน้ำปูนใสที่อยู่ในตลาดเอามากรองเพื่อที่จะได้น้ำใสๆ แต่อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เนื้อห่ามพอดีพอดีเลยนะคะ ไม่สุกเกินแล้วก็ไม่ห่ามเกินไป เวลาที่เอาไปเชื่อมเนี่ย เขาจะสวยไม่เละ หั่นครึ่งเลยค่ะ เราแช่น้ำปูนใสเพื่อให้เวลาเราเชื่อมกล้วยเนี่ย กล้วยจะสีสวยไม่ดำนะคะ แล้วก็ไม่เละด้วยค่ะ ให้เขาคงสภาพเดิมแบบนี้ เราแช่สักสิบนาทีนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ เราใช้กล้วยหนึ่งหวี ก็ใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตรเลยค่ะ ใส่หม้อภาชนะเป็นหม้อหรือว่าเป็นกระทะก็ได้นะคะ เจ๊ปานใช้กระทะเพราะมันมีฝาปิด แล้วก็เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงครึ่งถ้วย น้ำตาลมาเอ่อน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายหนึ่งส่วน น้ำตาลทรายแดงครึ่งส่วน เราก็จะคนให้เขาละลาย ความหวานแล้วแต่ชอบเพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้ชอบหวาน หรือบางคนอาจจะชอบหวานกว่านี้ ตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลละลายแล้วก็เรียบร้อยนะคะ เราเอากล้วยเนี่ยไปทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากแช่น้ำปูนใส ก็เอากล้วยมาใส่ลงไปในภาชนะต้ม หม้อต้ม กระทะต้มได้หมดค่ะ เชื่อมตอนแรกเราจะตั้งไฟกลางนะคะ เจ๊ปานจะใส่ใบเตยลงไปด้วย ใบเตยหอม เพิ่มความหอมนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดฝารอให้เดือดก่อน ผ่านมาสิบนาทีนะคะ กล้วยเชื่อมก็เริ่มเดือดนะคะ เราจะลดไฟให้เป็นไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็เอ่อเอาไอ้กากพวกนี้นะคะ มันเป็นยางของกล้วยเนี่ย เราก็ทิ้งไปค่ะ ตักทิ้งเลยนะคะ นานๆทีค่อยเปิดมาหมั่นคนนะคะ เพื่อให้เขาเอ่อความร้อนทั่วถึงแล้วก็ความหวานทั่วถึงตัวกล้วยนะคะ ระหว่างที่เรารอกล้วยเชื่อมนะคะ เราจะทำกะทิที่เอาไว้ราดนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปหนึ่งถ้วย เกลือ ความเค็มนี่ตามชอบเลยนะคะ คนให้ละลายค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆในการต้มกะทินะคะ เพื่อไม่ให้น้ำกะทิเนี่ยเขาแตกมันจะไม่อร่อยค่ะ กะทิเริ่มร้อนแล้วเราจะใส่น้ำแป้งข้าวโพด เจ๊ปานใส่แป้งข้าวโพด จะใส่แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเจ้านะคะ ได้หมด เอามาผสมน้ำนะคะ ความเหนียวข้นเนี่ยก็พอสมควรนะคะ ให้เขาหนืดๆพอไม่ต้องเหนียวมาก เท่านี้กะทิของเราที่เอาไว้ราดขนมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กล้วยเชื่อมน้ำก็เริ่มเหนียวงวดแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีสันน่ากินมาก กล้วยสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักให้เขาเย็นก่อน เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ น่าทานมากๆ ขนมไทยทำง่ายค่ะเพื่อนๆ กล้วยบ้านเราเยอะแยะเลย มีประโยชน์ด้วยค่ะ ราดกะทิฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานมากๆ หรือจะจัดเป็นถ้วยค็อกเทลเก๋ๆก็ได้นะคะ เอาไว้เสิร์ฟแขกได้เลย ราดกะทิฉ่ำๆ สุดยอดเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ กำลังอร่อยค่ะเพื่อนๆ เนื้อกล้วยนุ่มมาก หอมมันมากๆ อร่อยมากๆค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ กล้วยเชื่อมของเรา กล้วยเชื่อมกะทิ ทำง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ